ไม่ทันหรอก แต่ก็อุปทานว่า
ตอนนั้นไม่มีใครได้ทันห้ามเลยใช่ไหมพี่
ก็ จะห้ามได้ไงทันท่าน วางมาปั๊บ แล้วก็กรีด
อืมพี่ถือให้หน่อยไม่เป็นไร
ครั้งแรกเราก็ตกใจก็ลุกขึ้นมาแกก็กรีดอีก2 ครั้งเท่ากับ3ครั้ง3 แผลแต่อีกแผลลึกมาก
อืม อืม อืม
ก็ได้มีหมอ2คนได้ช่วยกันประกบไว้ ก็ตอนช่วงนั้นก็มือ ตัวสั่นละ
อืม
กลัวเส้นเลือด
คือเพราะเมื่อกี้คือภาพในห้องตัดไปเลยตอนที่กรีดเสร็จอะค่ะแล้วคือท่านก็ลุกออกเดินออกมาหรือว่ายังไงคะหรือ
เรานั่งประกบกดเลือดก่อนไงคัดเลือดก่อนเลือดออกมาก
อืม
ไอ้ตอนนั้นก็ช่วยกันหมอจตุรงค์กับ หมอกิติศักดิ์2คนเป็นหมออยู่แล้ว
อ๋อคือหมอ
มีหมอแต่ก็ไม่มีอะไรก็เอาคิชชู่ปิดก่อนนะ อุดเลือด
คือหมอที่หมอสสหมอเพื่อไทย
หมอเพื่อไทยมาหมอเพื่อไทยด้วยกัน
หมอที่เป็นสส
นั่งอยู่ด้วยกัน
อืมหมอกิติศักดิ์กับหมออะไรคะ
แต่
จตุรงค์
อืม
ตรงนั่งคู่กับผมอยู่
ค่ะ
ก็บอกโดดให้ไปปิดก่อน แต่เลือดเราก็ห่วงว่ากลัวไปถึงเส้น นั่นมากมันจะคัดเลือดไม่อยู่ ก็คิดว่า
หมอ
แกก็อุปทานมาแบบ ผมจะกรีดตั้งเมื่อวานแล้ว ไอ้เราก็ตกใจ
อ๋อมีสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
ไม่ท่านอุปทานเอาไว้เฉย
ท่านวิสารพูดหลังจากกรีดเสร็จว่าจะกรีดตั้งแต่เมื่อวาน
กรีดแต่ เพราะอยากจะให้นายกลาออก เพราะว่า แกแค้นนะ ก็คิดว่า น่าจะปลอดภัยนะอยากให้ปลอดภัยก่อนตอนนี้ไปโรงพยาบาลก่อนเพราะที่นี่เครื่องมือไม่มีเครื่องมือเย็บ
โรงบาลนี่ไปโรงบาล
ก
ไหน ไป็เลยเหรอคะไปแล้วใช่ไหม
ไปโรงพยาบาลเพราะที่นี่ ไม่มีเครื่องมือเย็บ
อ๋อเมื่อกี้รถพยาบาลเอาไปแล้วเหรอคะ
ก็ลงไปข้างล่างเลยก็สั่งรถ ไม่รถพยาบาลก็รู้สึกว่า ผมยังตกใจอยู่
เรื่องอาวุธที่เอาเข้าไปเนี่ยครับมีดที่เอาเข้าไปเนี่ยคน
มีดมันมีดธรรมดามีดแบบธรรมดาไม่ได้มีดไม่ได้เป็นอาวุธ
พกเข้าไปแบบไหนยังไงปกติมีการตรวจ
ปกติการประชุมนี่เขาตรวจเรื่องอาวุธอย่างนี้ไหมคะ
ไอ้นี่มันมีดธรรมดาแบบเหมือนมีดพับอ่ะ ไม่ได้
คัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่
คัตเตอร์แบบนั้นน่ะ
ดูเห็นในภาพดูเหมือนเป็นมีดใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นมีดปอกผลไม้
ไม่
เหมือนมีดปอกผลไม้
มีมีดที่มันคัตเตอร์แหละ
เออมีดพับคัตเตอร์
ครับ ครับ ก็ตกใจผมยังตกใจอยู่นะ
อืม
ก็คิดว่าขยายหายนะ คือทุกคนเป็นกังวลว่ากลัวถ้าเส้นเลือดใหญ่ปั๊บเนี่ยจะนั่นไม่อยู่
อืม
แต่ช่วงก่อนที่ผมออกมาเนี้ยก็ แขนสั่นหรือปวดโดนหมายก็ให้ฉีดยาชา ก่อน ครับ ก็ท่านก็อุปทานว่าถ้าไม่นายกไม่ลาออก ผมจะกรีดเลือด ให้ท่านนายกดูอ่ะ
จังหวะนั้นคิดว่าท่านจะทำจริงไหมคะ
ก็เหลือบมาพอดีก็กรีดแล้วอ่ะ
ไม่ทันไม่มีใครห้ามทัน
ไม่ทันอ่ะ ยังไงไม่ทัน เก็บปก ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็แกบอก แลกด้วยเลือด
ท่านหัวหน้าพรรคไม่ทราบเรื่องยังคะ
ไม่มีใครทราบเลยก็อยู่ที่ผม 3-4 คนนั่นรู้
ตอนนี้จะไปติดตามดูอาการ
ก็ที่ไปให้ที่คุณหมอไป2 คนประกบไปแล้ว
โอเคครับ
ก็คิดว่า น่าจะต้อง ภาวนาให้ปลอดภัย ผมยังตื่นเต้นอยู่ พอเห็นเลือดอ่ะไอ้ตอนเลือดออกมากอ่ะ ไอ้ตอนแรก2 อันก็ไม่เป็นไร แผลที่3เนี่ยโอ้โห แกกรีด แก ติดอย่างเงี้ยหรือไงว่ากรีดอย่างเงี้ยแรงมากอ่ะ
ก่อนหน้านี้เขามีการมาปรับทุกข์หรือมาเล่าอะไรให้ฟังก่อนไหม
ก็คุยก็ไม่มีเลยนะ
จะมาถึงครั้งนี้
ไม่ได้มี อะไรมากเป็น เหตุที่ท่าน จะกรีดนะ ก็แต่กันก็นั่งคุยกันอยู่ ก็คุยกันอยู่ตลอด
ไม่ได้บอกว่าอภิปรายแล้วจะทำแบบนี้
ไม่ได้พูดเลย พอเคยพูดไปก็แบบแค้นมาก นายกไม่ออก ห่วงประชาชนตามที่ท่านพูดนั่นแหละ ก็บอกพิสูจน์กับนายก ถ้านายกไม่ออกผมก็จะกรีด เลือด ก็ความพูด ประโยคก็ฟ้ามากรีดเลย นึกว่า ใครไม่คิด ไม่ถึง แต่เป็นห่วงเดียวกลัวเส้นเลือดใหญ่ ถ้าเลือดใหญ่ก็จะอันตราย ตื่นเต้นอยู่
ขอบคุณค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่
อืมค่ะพี่ยังหน้าซีดไปด้วย
ขนาด ก็ที่แต่มันก็งง
อืม
คือกลัวลึกมากอ่ะ เนี่ยมันก็จะปูดไม่เต็มที่เลยอ่ะ
ลึกเลยแผลลึก
ลึกมากอันนี้ลึกมากน่ากลัว ก็เลือดออกโชกเลยอ่ะ
เลอะไหมคะเลอะตรงที่นั่งไหมคะ
ก็เราก็รีบเอา ทิชชู่ประกบ มีอะไรก็ประกบไปตรงนั้นไม่ให้เลือด ยังตื่นเต้นนิดหน่อย
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะทึกกับหมอ
อืมค่ะ
จะตรงที่ท่านไปด้วย
อือฮึอือฮึแล้วสสที่เป็นหมอของเพื่อไทย
แล้ว เป็นหมอ หมอกิติศักดิ์กับหมอจะตรง
จตุรงค์
ให้ไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปเก็บของกันเดี๋ยวแกฝ่ายเก็บของ
แต่เมื่อกี้ตอนที่พอกรีดเสร็จเนี่ยคุณวิสารก็ยังมีสติดีอยู่ใช่ไหมคะคือแบบเลือดสูญเสียเลือด
ก็มีสติดูแกอุปทานมาผมจะ <laughs> ตั้งเมื่อวานแล้วเนี่ย แค่มาตั้งเมื่อวานแล้วแกบอกว่า ตอบยากจังเลย แต่ก็มีไม่มีพฤติกรรมว่าแก จะกระทำการอย่างนี้นะ ก็นั่งคุยกันตลอดเวลา ก็ปรับทุกข์กันเลยว่าทำยังไงวิธีการทำยังไงแก้ปัญหาอย่างไร ท่านก็บอกว่าวันนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ถูก นะก็ต้องตัดสินใจให้นายกเลือกเอา เลือด กับลาออกไปไหน ตามที่ท่านอุปทานมา
บรรยากาศตึงเครียดขึ้นเลยนะ
เครียดผมยังเครียดอยู่เลย เรากังวลนิดนึงแต่คิดว่าคงไม่ เราไม่ใช่หมอ พอบอกพอมันเห็นแผลลึกมากแล้วก็ ตกใจเลยเรียก เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบเดี๋ยวจะโทรถามหมอให้ ว่าหมอ กลัวอยู่แล้วก็คง
โรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้อะไรอ่ะวชิระเหรอคะ
วชิระ
เดี๋ยวโทรศัพท์หาพี่หมอ
หาหมอกิติศักดิ์กับหมอจตุรงค์ไปด้วย
พี่โทรถามไหม
เดี๋ยวโทรให้
พี่โทรเลย
ไปโรงพยาบาลไหนจะตามถูก
ใช่ใช่ พี่โทรเลย
ผมยังตื่นเต้นอยู่
อืมสสวันศักดิ์หน้าซีดเลยค่ะ
ผมหน้าที่แล้วเนี่ย
ใช่หน้าซีดมาก
จริงเหรอ
จริง
ไม่หลับไม่นอนมั้ง
พี่โทรถาม สสอุปสรรคเหลืองงามของพรรคเพื่อไทยก็กำลังจะโทรสอบถามสสเพื่อไทยสองคนคือหมอจตุรงค์กับ หมอกิติศักดิ์ซึ่งได้ช่วยปฐมพยาบาลนะคะสสวิสารในขณะที่ หลังจากที่มีการกรีดเลือดตัวเองในสภา ตอนนี้ก็ นำส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวถามอาการนะ
อืมอืม
หน้าคุณซีดเหรอ
อืม
หมอตกลงไปโรงพยาบาลอะไรนักข่าวก็ถาม เรียบร้อยเลยฟังเสียงหมอแล้วกัน
อ่า
จะ
คุณหมอ
เดี๋ยวหมอเดี๋ยวสื่อก็ถามนิดนึง สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผมแล้วกันนะ
พี่หมอจตุรงค์เหรอ
เดี๋ยวคุยทางสื่อหน่อยก็ต้อง
เปิดพี่เปิดลำโพงให้หน่อย
เปิด
เปิดลำโพงอ่ะ
ผมเปิดละ
ตัด
หมอฮัลโหล ฟังก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้สื่อก็ถามหน่อยที่อยู่ใกล้
อ่า
ดีไหม มีอะไรถามเชิญ
ได้อ่า
อาการเป็นไงบ้าง ไอ้แผลที่ลึก
พี่เปิดลำโพงได้ไหม
ไปเริ่มแรง แผลแยก ต้องเย็บ ได้จุดแล้วนะ ต้องเย็บทั้ง3แผล โอเค ตอนนี้สื่อทุกช่องก็ฟัง แผลยาวประมาณ8 เซนทั้ง3แผล
อืมพี่เปิดลำโพงไหม
พอเปิดแล้วนี่ไง
อ๋อ มันมีโทรศัพท์เข้า
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ผมเปิดได้ยินนะเอาเดี๋ยวสื่อจะได้ฟังเสียงหมอ อ่ะพูดเลย
ค่ะ
สถานการณ์เป็นไงตรงนี้ถึงโรงพยาบาลยัง ถึงโรงพยาบาลยังครับ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลวชิระแล้วใช่ไหม เตรียม หมอกำลังเตรียมเย็บแผลอยู่มี3 แผล10 ถึง 8 8 ถึง 10 เซน ประมาณ 7-8 เซนยังต่ำ โอเค
แผลลึกไหม
และที่แผลลึกนั้นลึกประมาณเท่าไหร่3 มิลลึกประมาณ3 มิล และอาการ
ปลอดภัยไหม
ท่านสส ดีไม่สั่นแบบเมื่อกี้นะ โอเค
อือฮึโอเคปลอดภัยนะคะ
ได้ เอา แล้วหมอพูดสายได้ไหมเนี่ย คุณหมอวิสารจะพูดได้ไหมฮัลโหล หมอวิสารจะพูดได้ไหม
ทำแผล
กำลังเย็บอยู่
ทำแผลทำแผลอยู่โอเค
อ้าวเดี๋ยวเย็บถ้าพูดได้โทรมาเข้าเครื่องผมเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาประชุมต่อ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวจะกลับมาประชุมต่อเย็บเสร็จจะกลับมาประชุมต่อ ฉีด ต้องการบาดทะยัก โอเค
ค่ะ
ได้ครับโอเคครับ
ค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวเย็บเสร็จจะกลับมาประชุมต่อ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
ได้
เมื่อกี้คุณหมออะไรคะหมอ
หมอจาตุรงค์
จาตุรงค์
ครับ และก็หมอกิติศักดิ์
อืมอืม
แต่เผอิญเป็นหมอสูพอดีเลย
จ้ะ
หมอสู
เย็บแผล
พยาแผลหมอสูทั้งสองคนเลย
อืมอืมก็คือคุณวิสารปลอดภัย
แต่ว่า วันนี้ทีมแต่เราปลอดภัยเย็บได้นะ แผลลึกประมาณ3 มิล 3 มิลยาวประมาณ8 เซนทั้งสองทั้ง3แผลเลยทั้ง3แผล
อืมอืม8 เซนนะคะ
ครับ
โอเคแล้ว
เดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวโทรบอกให้
ได้
เดี๋ยวครับขอขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ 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 นี่ใครเอ่ย
ก็คงสะท้อนถึงสองสิ่งว่าสิ่งที่ท่านต้องตัดสินใจทำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของวิกฤตของชาติจริงๆขอให้มองเป็นความห่วงใยแล้วก็ความตั้งใจจริงหวังดีของท่านนะฮะแต่ในส่วนของการกระทำอื่นใดที่ ต้องอันนี้ก็ตามกฎระเบียบไปไม่เป็นไรแล้วก็ขอให้ทุกคนแสดงความห่วงใยไปถึงท่านแล้วก็สิ่งที่ท่านต้องการสื่อก็คือ ก็เป็นบาดแผลแล้วก็เป็นรอยเจ็บช้ำของประเทศไทยเหมือนกันณปัจจุบันฮะ ก็ตอนนี้ก็หวังว่าท่านอยู่ในมือหมอแล้วก็คง เหตุการณ์ก็คงไม่เป็นอะไรครับอยู่ในมือหมอแล้ว ก็คือท่านก็อภิปรายเสร็จนะฮะระหว่างทางนั้นผมก็นั่งอยู่ข้างๆถัดไปพอดีก็เห็นแล้วว่าท่านมีความตั้งใจที่จะอภิปรายมาก ในการรอคิวรอลำดับที่จะขึ้นอภิปรายครับแต่ว่าพออภิปรายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเสี้ยววิจริงๆนะฮะมันเป็นจังหวะที่ตอนแรกเรายังคิดว่าไอ้ผิดกฎระเบียบคืออะไรนี่คือสิ่งที่เราได้ยินก็บอกว่าอ๋อถอดสูท แล้วก็ใน step ต่อไปก็พับแขนเสื้อแล้วก็ทุกอย่างก็เร็วมากเนี่ยฮะในส่วนของผมผมก็ยังในฐานะที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อยู่ใกล้มากเนี่ย เราก็ยังแอบโทษตัวเองหน่อยว่าที่จริงเราน่าจะกระโดดคว้าไว้ได้ก็แผลที่2และแผลที่3น่าจะไม่เกิดนะฮะอันนี้ในส่วนของตัวผม ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นแค่ จะพูดว่ายังไงดีอยากให้มันเป็นความรู้สึกของประเทศชาติที่ต้องแบกรับร่วมกันครับบาดแผลนี้ก็คงไม่ใช่บาดแผลแค่เกิดขึ้นในสภาในช่วงของการอภิปรายแต่อยากให้เป็น ให้มาแผลเนี่ยอย่าให้เป็นแผลเป็นก็แล้วกันครับให้ตกสะเก็ดแล้ว ก็เป็นมีดปอกผลไม้แล้วก็อยู่ในกระเป๋าเอกสารของท่านฮะ ครับสิ่งที่เราทำได้นะตอนนั้นก็คือคว้าแอลกอฮอล์และกระดาษทิชชู่แล้วก็ประกบไว้เพื่อไม่ให้แผลมันมีเชื้อโรคแล้วก็ เลือดไหลออกมาอะไรเงี้ยครับ แผลแรกจะลึกหน่อยครับแผลแรกจะลึกหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ทราบแรงของการกดแต่แผลที่2ที่3เนี่ยก็ยังมีความยาวที่ เซนติเมตรน่าจะคล้ายๆกันครับครับ
ท่านหัวหน้าทราบเรื่องแล้วก็มีการแสดงความเป็นห่วงกำชับอะไรสส
ในส่วนของการกำชับเนี่ยน่าจะเป็นในขั้นตอนต่อไปแต่ว่าเรื่องของความห่วงใยเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ ในห้องของเราก็พยายามส่งข่าวส่งข้อมูลกันตลอดว่าตอนนี้ท่านอยู่ในมือหมอแล้วนะแล้วก็ความรู้สึกเป็นอย่างไรและความ จุดประสงค์ของท่านเจตนาของท่านคืออะไรครับ
แล้วตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
จากการคุยวันนี้กับหัวหน้ากับท่านวิสารนะครับดูท่านเครียดอะไรไหมครับก่อนจะเกิดเหตุ
อย่าให้เข้าไปใกล้เลย
ท่านดูมีความตั้งใจที่อยากจะอภิปรายมากใช่ไหมครับเพราะก่อนหน้านั้นมีการลำดับเวลาแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีชี้แจงก่อนก็ดูท่านบอกว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนท่านมีความประสงค์ว่าจะขึ้นแล้วนะตามลำดับที่แจ้งมาครับ ก็ดูมีความตั้งใจที่จะอภิปรายครั้งนี้ฮะ
แล้วตอนนี้ความรู้สึกท่านเป็นไงบ้างคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น
อะไรนะครับ
ความรู้สึกตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็น่าจะ2อย่างครับคือความห่วงใยในบาดแผลของตัวท่านนะฮะทั้งตัวแผลที่เกิดขึ้นแล้วก็ในใจของท่านว่าความรู้สึกท่านคืออะไร ในส่วนตัวของผมก็คงว่าน่าจะ ทำอะไรได้เร็วและได้ดีกว่านี้ครับในฐานะเพื่อนสมาชิกแล้วก็ด้วยความเคารพที่มีต่อตัวท่านด้วยครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่มดเป็นยังไงบ้างคะอยู่ใกล้เลยพี่มด
ใช่พี่มดยิ่งเขายิ่งอันนี้สิเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วยเขาก็ตกใจใน ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่ของพี่มดเขาก็แบบ เพราะแผลแรกมันลึกมากก็เห็นเนื้อไขมันอะไรเงี้ยครับก็พอเขาเหมือนเขากรี๊ดมาอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็ มันก็เร็วมากอะพี่แยมเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นเรายังไงแล้วพอสักแป๊บพอพี่มดเขาลุกออกไปได้เพราะว่าเขาก็เหมือนเขาคงช็อกในใช่ใช่แน่นอนทุกคนต้องตกใจแหละครับแล้วก็รีบสิ่งที่ทำได้ก็คือแผลที่3เกิดแล้วก็เข้าไปเยียวแผลเบื้องต้นครับ
เห็นชั้นไขมันเลยอะ
อันแรกนะครับแผลแรก
พี่หนิมเป็นไงคะ
พี่หนิมก็ช็อกแหละครับแล้วก็รีบเอาเอกสารที่สำคัญแล้วก็รีบติดตามไปดูแลครับ
ก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครั้งแรกในสภา
ครับ
ว่ามันก็ทำให้บรรยากาศมันตึงเครียดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทุกคนก็ นอกเหนืออื่นใดก็มีความห่วงใยต่อท่านวิสารหมดแหละครับครับไม่ว่าทุกๆฝ่าย
ทางพรรคเราก็ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าท่านจะตัดสินใจแบบนี้
ไม่ทราบครับไม่มีใครทราบครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ชื่อ ไม่สำคัญโคตรชื่อ